พุทธานุสติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ ธัมมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปาหุนโยทักขินโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พระคาถาชินบัญชรสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนิราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนนะทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมาเหสีจิตตวัฏโก โสไมหังวะทะเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานะลาเตติละกามะมะ เสสาสิติเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตกัง ทะชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิร ชัตตุปัทวาอาเสสาวินายังยันตุอนันตจินเตชะสาวะสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัจฉัมหิวิหารันตังมหีตะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโกชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปันทะเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมาภินิมิตสาวุทันตัง คลีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตสัพพรติงโครัมปนารวกมัคขมัททยคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงคชวรังอติมัตตภูตังทาวคิจักมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตขคมติหัตถสุธารุณตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทิปิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกัตถมุทรังอิวคพินิยาจินจายทุตวจนังชานกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวัฏเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชขังวิพุทังมหิทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโตอิทุปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติติพุชเคนะสุทัตตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติมิติปกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตคาทายโย วาจโนทินาทิเนสารเตมตันทีหิตวานเนกวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอธิคมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอัคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหุติตังสุขโนสุมุตโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปณิทีเตปทกินาปทกินานิกัตตวานะละพันตเถปทคิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตาหิงตาหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เถราจมัจฉานวกาจะภิกขโวสารามิกาฐานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาภวัน สุกิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกัสสะการนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจาหิตายะจาอัมเหรกตุสธัมโมสพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุณยามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุธิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาบททรงเทวดา ทุกขปตาจะนิทุขาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหนตุนิรันตรัง สพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านนะครับ